ให้เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นให้
มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เค หลินมาริน
ไม่ถนัดฝั่งนี้กว่า
<laughs>
มันจะอยู่ยังไง
ไม่เดี๋ยวขอได้นะเนี่ยมาหลินหลินหลินมาไปตรงกลางอย่าง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
พร้อมแล้วค่ะ
เดียวนะ
ได้เลยค่ะ มองกล้องนี้เนาะโอเคค่ะ
ใช่ใช่ อ่ะเป็นยังไงบ้างหลังรับมงภูเก็ตคะ
ตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่ว่าเราต้องอะไรยังไง เพราะว่าพี่ๆเขายังให้เวลาเรากินจนถึงอาทิตย์นี้สิ้นสุดแล้ว สิ้นสุดแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือเข้าคอร์ส train ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การเรียนเดิน เรียนเต้นนะคะ ร้องเพลงทุกอย่างให้มันครบสูตรให้มันแบบว่าเข้าสู่เวทีไทยแล้วเราพร้อม สี่ ปีมากๆค่ะ
ได้ข่าวว่าตั้งแต่มงหลังจากเดินลงเวทีก็มีเพื่อนอินฟลูเอนเซอร์เยอะมากนุ่นนบลักษ์น้องแนนอะไรอย่างเงี้ยมาแสดงความยินดีเราเยอะ
อ่า อ่า
เออ
มาก
ก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีเพิ่มนะคะ แม่ๆเตรียมรับมือกันด้วย <laughs> ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เพื่อนอินฟูมีอีกเยอะเลย
คือแน่นอนว่าพอหลังจากนี้เพื่อน Influ ก็คอยคอยผลักดันคอยเชียร์คอยแชร์คอยอะไรให้เราสารพัดเลย
คอยพร้อมค่ะ นอกจากเรื่องผลักดันเรื่องยอดแชร์ยอดไลค์อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวมีเรื่องน้ำพริกด้วย เพื่อนๆก็ต้องปาเงินกันเข้ามาบ้างอะไรบ้าง <chuckles>
อ๋อ
ก็คือเราจะไลฟ์สดขายน้ำพริก
เราจะไลฟ์สดเพื่อนก็ต้องเข้ามา support ด้วย
จริงๆอ่ะมีคุยกับเพื่อนๆไหมครับว่าเฮ้ยแต่ละคนจะเปย์สักกี่ล้านดีอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย ยังไม่กล้าคุยค่ะ กลัวเพื่อนตัดออกจากกลุ่ม
ไม่หลายคนหลายคนก็มองว่าพอเรามีเพื่อนเยอะอย่างเงี้ย
ยังยังยัง อืม
มันก็ทำให้แบบเออเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้มงภูเก็ตหรือเปล่า
เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีคนคิดอย่างเงี้ย หนูก็อยากจะบอกว่า แต่หนูเป็นคนที่เลือกใส่รองเท้าส้นสูง Lavish แถมไปด้วยเลย <chuckles> Lavish เดินขึ้นเวทีด้วยตัวของหนูเองนะคะ
ค่ะ
เพื่อนเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบหลายๆอย่างที่เข้ามา เอาจริงๆกว่าจะมีเพื่อนมาถึงจุดนี้ได้ เราก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะ กว่าจะมาเป็นอินฟูรู้จักคนนู่นนี่นั่น หนูเชื่อว่าทุกๆอย่างที่ทำลงไปก็เกิดจากตัวหนูเองด้วยค่ะ
ก็คือยืนยันว่าเราได้มาเพราะความสามารถเราไม่เกี่ยวกับใด
ล้วนๆความสามารถความพยายามหลายๆอย่างค่ะ เพราะว่าเวทีนางงามเป็นเวทีที่ใหม่มากสำหรับหนู ถ้าหนูไม่กล้าที่จะออกมาเอง ไม่ไปเรียนนู่นนี่นั่นพัฒนาตัวเองก็คงไม่มาถึงจุดนี้ค่ะ
จริงๆเราน้อยใจมาเพราะเราได้มงมาแล้ว
ๆกระแสหลังมงเป็นยังไงบ้าง
พอเราก้าวลงจากเวทีมันก็มีดราม่าว่าเราไม่สมมงเนี้ยมันพอได้ยินอย่างนี้มัน
ก็เสียใจนะแบบอยากอยากจะบอกทุกคนว่าหลินก็พยายามที่สุดแล้วในจุดของหลินนะคะ แล้วก็มันไม่ได้หมายความว่าต่อต่อไปหลินจะไม่พยายามไม่พัฒนาความสามารถก็เดี๋ยวรอดูได้ในเวทีไทยเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
การมงครั้งนี้อะค่ะ
แต่จริงๆเราไม่ได้ออกมา
มันต้องเก็บความบอกว่าภูเก็ตเขาเปลี่ยน taste ใหม่เดี๋ยวเริ่มมาจากเราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ก็ถือว่าเขาเอ่อ up level taste ใหม่ได้แปลกใหม่ดี หนูว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูก็แปลกใหม่มากๆสำหรับเขาหนูยอมรับเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นให้ได้ก็คือนั่นแหละ ว่าในเวทีไทยหนูเหมาะสมที่เขาเลือกหนูเข้ามาเลย
ตอนนี้ทำการบ้านกับทีมพี่กบพี่ทีมอย่างไรบ้างคะเพราะเราเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรที่แบบเผยออกมาทีละนิดทีละหน่อยเพื่อให้คนแบบเฮ้ยนี่
จริงๆมีเซอร์ไพรส์ให้หลายๆคนติดตามอีกเยอะเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้หลักๆที่คนเพ่งเล็งก็น่าจะเป็นเรื่องการเดินมากที่สุดขอโทษ <chuckles> เรื่องเรียนเดินมากที่สุดก็เดี๋ยวเรียนเดินกับครูใต้ค่ะที่ภูเก็ตไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ยังกังวลอะไรอยู่ไหมคะเพราะหลายคนก็จับตาเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้กังวลเรื่องเออเรื่องเรื่องเรื่องคอมเมนต์ต่างๆนิดหน่อย แต่ว่าก็
คุณเข้าไปอ่านเหรอ
อ่านอยู่แล้วค่ะ เราสายเผือก จะดีจะเลวอ่านหมดค่ะ เออแต่ว่าเลือกที่จะไม่ตอบโต้
และและอย่างคอมเมนต์ คอมเมนต์ในทิศทางไหนที่เรารู้สึกว่าเราต้องอ่านแล้วโฟกัสมัน
อ่ะเราต้องโฟกัสอ๋อก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ติเพื่อก่ออย่างนี้ดีกว่า แต่เอาจริงๆอันไหนที่ด่ามาได้คือหนูก็รับได้หมดแหละแต่อย่าด่าหนูแรงมาก อาจจะมีวันที่หนูรู้สึกว่าเออทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆหนูก็อ่านทุกอันเพื่อที่หนูก็จะได้เอาไปพัฒนาปรับปรุงตัวเอง
อ่ะแล้วที่เขาด่าเราเขาคอมเมนต์ด้านลบยังไงบ้าง
เขาก็ว่าตามที่แม่บอกเลยไม่สมมงบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าหนูก็อยากใจเย็นๆหนูหนูเพิ่งมงเองยังมีอีกหลายอย่างที่ทีมภูเก็ตยังสามารถนำหนูขึ้นไปได้อีก
แต่ยังไม่ได้สวนกลับใครถูกไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยยัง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 ไม่กล้า
แล้วมีร้องมีร้องไห้กับคำวิจารณ์ไหมคะ
ยังไม่มีเลยค่ะ มีร้องไห้ที่กดดันตัวเองมากกว่า เพราะว่าเรารู้ว่าเรามีจุดดีจุดด้อยอะไรบ้างก็นั่นแหละแก้ไขด้วยตัวเอง
แล้วมีหัวเราะกับคำวิจารณ์ไหมคะ
มีค่ะมีมีเพราะว่าบางทีก็รู้สึกว่าเออก็พูดถูก
เออ
ก็พูดถูกก็วิจารณ์ได้ถูกต้องโอ๊ยเกี่ยวหูนิดนึงค่ะ
อาทิเช่นได้ไหมอาทิเช่นได้ไหม
อาทิเช่นว่าเออลูกสาวบวมน้ำก็ยอมรับค่ะหนูชอบกินยำอืมก็ยอมรับค่ะ แต่ก็จะมีวันที่ไม่บวมบ้างอะไรบ้าง ก็อาจจะเปลี่ยนจากตัวบวมเป็นสมองบวม ก็สลับสลับกันไปสลวนสลวนค่ะ ตามประสา
จริงๆมันกดดันไหมเพราะว่าภูเก็ตก็เป็นตัวเต็งของมิสแกรนด์ในทุกๆปี
โอ้เข้าทุกป
ก็ด้วยค่ะด้วยด้วยจังหวัดที่เราเลือกก็มั่นหน้าเลือกภูเก็ตเองด้วยก็จะว่าใครไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวเองล้วนๆค่ะอยู่ที่ใจ
ี
อ่านอกจากเตรียมตัวแล้วต้องไปมูหรือว่าต้องไปบนอะไรไว้ไหม
อุ้ยเป็นความลับดีกว่าใครอยากรู้กดตะกร้านะคะ
อ่า
เออ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบคอมเมนต์เราแบบแค่เห็นเราแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยต้องรอดูเขายังไม่เห็นเรา
แค่แต่เขายังไม่เห็นในผลงานของเรา
อ๋อลองมาเจอตัวจริงดูก่อนหนูน่ารัก
อันนี้คืออันนี้คือยังไงท้าเขารู้ว่าไง
ไม่ได้ <laughs> ไม่ท้าไม่ท้าแต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วหนูก็มีหลายมุมหลายด้านของหนูตอนอยู่กับพี่กระเทยก็เป็นอีกแบบอยู่กับเพื่อนก็เป็นอีกแบบอยู่กับพี่ผู้ใหญ่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะเจอกันหลายๆด้านก่อน
แต่มันก็เป็นข้อดีไหมที่แบบว่าปกติเรามี influ มีคนติดตามอีกกลุ่มหนึ่งแต่นี้เราได้กลุ่มแฟนนางงามมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ใช่ค่ะก็ดีมากขึ้นแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่เคยเห็นตัวตนหนูอีกรูปแบบหนึ่งก็เดี๋ยวลองเปิดใจกันดูนิดนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ
แล้วเจอลิปพี่ปอหรือยังคะ
อ๋อก็หยุ่มๆกันบ้างบางวันค่ะขำๆ
แค่นั้นเลย
โอเค
แค่นั้นเลยใช่
โอเคครับ
โอเคคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนนะ